มาจ้ะห้าใบเหมือนจ้ะ มาแล้วจ้ะ โอ้ได้ big win ทุกคน เรามาดูกันซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราได้ big win แล้วเดี๋ยวเจ๊จะออกจากเกมนะ อุ๊ย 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 เท่าไหร่ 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 oh my god mega win ก็มาจ้า mega win ก็มา ทุนสิบบาทนะทุกคน ทุนเราลงที่ bet สิบบาท
One, two, three, let's go!
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอยากแตก แตกไวแตกช้าก็แตกแน่นอนจ้า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามแตกนะจ๊ะ เจมี่เตือนแล้วนะ อย่าหาทำนะเด็กๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเจมี่ชี้ทางแตกนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเจ๊จะมาเล่นเกม Age of Golden F ของค่าย Live สองสอง ให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วในครั้งนี้เจ๊มีเทคนิคมาบอกทุกคนด้วยนะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เจ๊เริ่มและทดลองเองกับมือเลย เจ๊ทดลองแล้วได้ผลจริง เจ๊เลยมาบอกทุกคนในวันนี้ค่ะ โดยเทคนิคที่เจ๊จะบอกนะคะ มีชื่อว่าเข้าแล้วออก เข้าแล้วออกฮันแน่ งงกันละสิว่าเป็นเทคนิคอะไร คือเทคนิคนี้เนี่ย เจ๊จะออกจากเกมทุกครั้งเมื่อโบนัสแตกนะคะ แล้วเข้าเล่นเกมใหม่เพื่อเป็นการหลอกระบบจ้า ทีนี้เรามาดูกันว่าเทคนิคที่เจ๊บอกเนี่ยจะได้ผลจริงอย่างที่เจ๊พูดหรือเปล่า ไป เราไปดูกันเลย มาจ้า เรามาดูกันเลย ดูซิว่าเทคนิคที่เจ๊บอกเนี่ยจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะจ๊ะ bet เริ่มต้นที่เจ๊เลือกนะ เจ๊จะเลือกต่ำๆก่อนเลย เจ๊เลือกสิบบาทนะจ๊ะ มา เรามาดูกัน อุ๊ย มา มา มันต้องมา อ๋อ ยังไม่มานะ ไม่เป็นไรนะทุกคน เรามาต่อกันเรื่อยๆเลยจ้า อุ๊ย แจ็คพอต มันต้องได้ ยังไม่มานะจ๊ะ มา เจ๊ว่ามันต้องมา เจ๊บอกเลยว่าเจ๊ชี้เมื่อไหร่มันมาแน่นอน เจ๊จะชี้ ชี้ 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 อ๋อ ยังไม่มา เนี่ย เห็นไหม มันจะมาแล้ว ยังไม่มานะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร ไปต่อกันเลยจ้า เจ๊บอกเลยเทคนิคได้แน่นอน ได้แน่นอน ทุนเรามาหลักร้อย เจ๊จะให้บวกเป็นหลักพันจ้ะ เราได้กำไรแน่นอน เราได้กำไรแน่นอนนะจ๊ะ มา มันต้องมาสิ ไปต่อกันจ้ะ ไปต่อ ไปต่อกันเลยนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้ยี่สิบจ้ะ ไม่เป็นไร อะ ห้าใบเหมือนเหรอ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้หกสิบบาทจ้า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวรอ รอได้แจ็คพอตก่อน เราได้แน่นอน แจ็คพอตของเรา ไก่จ้ะ ไก่ มาจ้ะ มาจ้า ถ้าเราได้แจ็คพอตเนี่ย เดี๋ยวเจ๊อ่ะจะกดออกจากเกม และเจ๊ก็จะเข้าใหม่ เพื่อเป็นการหลอกระบบเนาะ เรามาดูซิ เจ๊จะชี้แล้วนะ จะชี้แล้ว มันต้องมาสิ มาสิ เนี่ย มาแน่ มาแน่ อ่ะ ยังไม่มา ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร เจ๊บอกเลยว่าได้แน่นอน ไปกันต่อเรื่อยๆจ้า ไปกันต่อเลย มาจ้ะ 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 เจ๊จะชี้แล้วนะ มาสิ มันต้องมาสิ ยังไม่มา ห้าใบเหมือนมาก่อนมา มาก่อนเลย มา มา มันต้องมาแล้วแหละ เจ๊จะชี้แล้วนะ เจ๊จะชี้แล้ว มาสิ มาสิ มา มันต้องมา รอบนี้ต้องมา ยังไม่มาจ้ะ ยังไม่มาจ้ะ เจ๊จะชี้แล้วนะ เจ๊จะชี้แล้วนะ เจมี่ ชี้สล็อต มาจ้ะห้าใบเหมือนจ้ะ มาแล้วจ้ะ โอ้ได้ big win ทุกคน เรามาดูกันซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราได้ big win แล้วเดี๋ยวเจ๊จะออกจากเกมนะ อุ๊ย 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 เท่าไหร่ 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 โอ้ my god mega win ก็มาจ้า mega win ก็มา ทุนสิบบาทนะทุกคน ทุนเราลงที่ bet สิบบาท เราได้มาเท่าไหร่ เราได้มาห้าร้อยสี่สิบสี่จ้า เราได้มาห้าร้อยสี่สิบสี่ มา เดี๋ยวเจ๊จะกดออกนะ แล้วเจ๊จะเข้ามาเล่นใหม่ ตัวเองดูทุนนะ ตอนนี้เจ๊มีทุนอยู่แปดร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ แปดร้อยเจ็ดสิบจ้า มา เจ๊เข้าแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง มา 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 มาแล้ว มา มา อันนี้เนี่ยเห็นไหม มารอบนี้เจ๊จะเพิ่ม bet นิดนึงนะ เป็นยี่สิบเนาะ เรามีกำไรเจ็ดอ๋อเรามีกำไรแปดร้อยเจ็ดสิบเมื่อกี้นี้ เห็นไหม อุ้ย ครั้งที่สองก็แตกเลยทุกคน ได้ big win อีกแล้ว มาดูรอบนี้ว่าเจ๊จะได้เท่าไหร่นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจ๊จะออกอีก แล้วเจ๊ก็จะเข้าใหม่นะทุกคน ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ อุ๊ย เราได้สามร้อยสิบจ้ะทุกคน รอบนี้เจ๊ลง bet ยี่สิบนะ เพราะเมื่อกี้เราได้กำไรใช่ไหม แล้วเราก็เพิ่มเนาะ เพิ่ม bet นิดนึง มาเจ๊ออกแล้ว มาอีกรอบหนึ่ง มา มาแล้ว มา ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่กันนะทุกคน มา เจ๊เพิ่ม bet นะ เป็นห้าสิบนะทุกคน เจ๊จะชี้แล้วนะ เจ๊จะชี้ มาเลยทุกคน มาเลยจ้า มาเลย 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 มันต้องได้แน่นอนทุกคน นี่ มาอีก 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 อือหือ ไม่เป็นไร ได้สามอันเราได้เยอะแน่นอน เราได้เยอะแน่นอนจ้า ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน เราได้เยอะแน่นอน เจ๊บอกเลย มาจ้ามาจ้า ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะทุกคน อ่านเจ๊ขอเลือกเป็น สิบห้า free game ดีกว่าเนาะ เลขสวยๆ เลข สิบห้า มาจ้า มากันเลยจ้า ไป ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ เจ๊บอกเลยว่าได้เยอะแน่นอน เทคนิคนี้เจ๊ลองมาแล้วทุกคน ทุกคนเนี่ยเชื่อเจ๊ได้เลย มา เริ่ม เริ่มบวกแล้ว เริ่มบวกแล้ว มากันเลยจ้า โอ้ นิดนึงนะ นิดนึง ขอหน่อยนะ มาแล้วจ้า เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วจ้า ตอนนี้เราได้กำไรมา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วนะทุกคน ตอนนี้เราได้กำไรแล้วจากทุนแค่ ห้าร้อย เองนะ จริงๆ เห็นไหม เรา เราเนี่ยทุนหลักร้อยเราได้หลักพันมาถือว่าคุ้มมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า คลิปนี้เจ๊ขอฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เทคนิคนี้เจ๊บอกเลยว่าได้แน่นอน เจ๊ฝากไว้ด้วย อู้กำไร สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เจ๊ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เทคนิคนี้ใช้ได้แน่นอนจ้า ทุกคนหยุดก่อน อย่าเพิ่งรีบกดออกกันนะ เจ๊มีกิจกรรมดีๆมาบอกทุกคนด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมปั่นให้ฟรีถ้าไม่แตกคืนทุนจ้า กิจกรรมนี้เจ๊จะสุ่มผู้โชคดีจากใต้คอมเมนต์คลิปนี้มาปั่นให้ฟรีๆเลย โดยกติกาที่เจ๊กำหนดก็คือ คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้เจ๊สุ่มปั่นให้ แล้วตามด้วยชื่อเล่นของตัวเองนะ จากนั้นแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเจ๊ได้เลย เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับเจ๊กันนะ